สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ พับผ้าค่ะ <laughs> พับผ้าพับแพร เวียกงานบ้านในช่วงนี้ มาคุยมาทักทายกันนะคะคันสิไลฟ์สดมันก็อินเทอร์เน็ตบ่ดี บ้านแม่บ้านมันอยากอยู่สุดสายอินเทอร์เน็ตคือใดบุมันหลุดดูนะ บ่สบอารมณ์ <laughs> ก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์สดกะด้อคันบ่อันนี้อีหลีคันสัญญาณบ่ดีอีหลีจั่งซี้นะ มีน้องๆมันถามว่าแม่บ้านเฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์บ่บ่ค่ะบ่ได้เฮ็ดจันทร์ถึงศุกร์ แม่บ้านเลือกมื้อเฮ็ดงานได้เพราะว่าแม่บ้านเฮ็ดงานที่ว่าเว้าสู่ฟังเคยเว้าสู่ฟังว่าเป็น care เป็น Health Care Assistant หรือ Carer นำ Care Home คันผู้ใดอยู่เมืองนอกก็สิรู้จักอยู่ดอกคันเมืองไทยก็สิคือจั่งคล้ายๆว่าผู้ช่วยพยาบาลนั่นล่ะแต่บ่แม่นพยาบาล ช่วย ยาม เกี่ยวกับหลายอย่างนี่ล่ะกับผู้ป่วยจั่งซี้นะเทิงผู้ป่วย รักษาพยาบาลพาเข้าห้องน้ำห้องในกินข้าวกินน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเฮ็ดเบิดซุแนวนั่นล่ะ คันอันนี้ก็ ดูแลผู้ป่วยนั่นล่ะเว้าง่ายง่ายเฮ็ดเบิดซุแนวล่ะคันได้วัดปรอทวัดหยังคันเฮ็ดเป็นเขาก็สอนก็ได้เฮ็ดได้หยังนะได้วัดความดันความหยัง วัดอิหยังก็พวกค่าเป็นกรดเป็นหยังก็ได้เฮ็ดเบิดล่ะค่ะคันได้เรียนจั่งซี้นะ แม่บ้านพยายามเฮ็ด36ชั่วโมงต่ออาทิตย์ อยู่นี่เขาเฮ็ดงานเป็นชั่วโมงนะคะ เงินเป็นชั่วโมงนอกจากลางานเท่านั้นคล้ายๆพวก ทหารตำรวจนี่เขาก็เฮ็ดเป็นเงินเดือนเนาะจั่งซี้นะแต่ว่า ของแม่บ้านเฮ็ดเป็นกินเป็นชั่วโมง ก็เลยเลือกมื้อเลือกเฮ็ดงานได้ เว้าเรื่อง สิมาคุยเรื่องอิหยังล่ะมีน้องเพิ่นถามเว้าเรื่อง ฝรั่งรับผิดชอบครอบครัวเราบ่อยู่เมืองไทยจั่งซี้นะที่เพิ่นถามเพิ่นหยังมี น้องถามมาหลายคนแล้วล่ะ เฮ็ดจั่งใดคุยกับแฟนจั่งใดเรื่องนี้มันก็ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่เว้ายากจักหน่อยเนาะ ย้ายหม้องก่อน <laughs> หาหม้องตั้งก่อน <laughs> เดี๋ยวนะคะตั้งจักหน่อยก่อน เบิ่งขี้โพกันไปก่อนเด้อ <laughs> ช่วงนี้อวบอันนะคะ <laughs> เรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องของครอบครัวของคนสองคนที่สิคุยกัน เอาเฮ็ดจั่งใดน้อมุมใดน้อค่อยสิจ่อย <laughs> คือว่า เว้าเรื่องของแม่บ้านก่อนเนาะ ก่อนแม่บ้านสิมานี่แม่บ้านก็คุยกันกับแฟนแล้ว เพราะที่ว่าพ่อบ้านเลาให้ใช้แต่ละเดือนแต่กี้ที่ว่าทันได้มาอยู่นี่เป็นผู้บ่าวผู้สาวกัน เพิ่นก็เอาเงินให้ใช้อยู่ ก็บ่ได้หลายหยัง บ่ได้หลายหยังกะด้อดอก บาดนี้พอมาอยู่นี่แล้ว เฮาก็อยากซอยพ่อซอยแม่เฮา ทั้งๆเพิ่นก็มีการมีงานหยังแหละ แต่เฮาก็อยากซอยเหลือ เฮาก็เว้า แม่บ้านก็เว้ากับพ่อบ้านเองว่า คันมานี่ก็อยากให้เลาใช้ส่งเงินไปให้พ่อกับแม่เฮานำแหน่ คันฉันกลับ คันฉันเฮ็ดงานได้แล้ว ฉันสิรับผิดชอบเองดอกจั่งซี้นะ พอดีเลาก็เว้าง่ายว่าเลาเว้ารู้เรื่อง เลาเว้าง่าย แต่ว่าเฮาก็ส่งให้พ่อกับแม่เฮาเองนี่ล่ะ พอเฮาเฮ็ดงานได้แล้ว เฮาก็อันนี้ก็เลยได้ส่งให้พ่อกับแม่ได้ อันไคจักหน่อย เพราะว่าแม่บ้านบ่ได้มีภาระอยู่บ้าน คือว่ามีลูก กันส่ำพ่อส่ำแม่เพิ่นก็อันนี้ได้ แต่ว่าเฮาก็อยากส่งให้เพิ่นเนาะ แม่นบ่ล่ะ แบบว่าตอบแทนบุญคุณที่เพิ่นเคยเลี้ยงเคยอันนี้เฮามาจั่งซี้นะ แต่ว่าคันผู้ใดมีลูก คันแต่งงานมาแต่เมืองไทยเลย คันมานี่ก็มีสิทธิ์ได้เฮ็ดงานได้ทันที เพราะว่าวีซ่าเฮาเปลี่ยน ได้เฮ็ดงานได้ แต่ว่าคันสิมาถามเรื่องวีซ่าเฮ็ดจั่งใดนี่ แม่บ้านตอบบ่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าแม่บ้านผ่านมาโดนแล้วจั่งซี้นะ ในการข้อมูลในการเฮ็ดวีซ่าจั่งซั้น วีซ่าจั่งซี้ จั่งซี้นะ บ้านแต่ฮู้แค่ว่าคันแต่งงานอยู่เมืองไทยมา คันมาอยู่อังกฤษจั่งซี้ก็มีวีซ่าเปลี่ยน แล้วก็เริ่มเฮ็ดงานได้เลยจั่งซี้นะ ตั้งไสน้อ ขาตั้งก็บ่มี อันมือถือใหม่ซั้นเดะ กล้องมันก็แนวตั้งก็ยากยาก แต่สำหรับเฮาต้องคุยกันกับแฟนก่อน คันเฮามีลูกก็สิมาฮักแต่เฮาบ่ได้ ก็ต้องฮู้จักว่าเฮามีภาระจั่งซั้นจั่งซี้ ต้องอย่างน้อยๆ บ่ส่งหลายก็ส่งน้อยจั่งซี้นะ อันนี้มันก็เว้ายากอีกล่ะ เพราะว่าแต่ละครัวก็บ่คือกัน บาดนี้เว้าเรื่องของแม่บ้านนี่ล่ะ <laughs> พอมีลูกแล้วมันก็เริ่มเปลี่ยนไป เพราะว่าค่าใช้จ่ายในบ้านก็หลายขึ้น จากเงินเฮาใช้ส่ำนี้มันก็เหลือฮอดพ่อฮอดแม่เฮา บาดนี้มันเหลือ มันก็เหลือน้อยจั่งซี้นะ แฮ่งช่วงที่ว่ามีลูกนี่อย่าเว้าเลยเรื่องนี้นะ พอแม่บ้านมาอยู่นี่ แม่บ้านได้เฮ็ดงานแล้ว พ่อบ้านลาวก็บ่ได้ส่งให้พ่อกับแม่เด้ มีแต่เฮาส่งเองจั่งซี้นะ ส่งก็บ่ได้ว่าส่งจนเบิดมีเบิดหยังดอก ไคอยู่เพิ่นมีบ้านมีหยังก็บ่ได้ว่าไปสร้างบ้านสร้างซานให้เพิ่นจั่งซี้นะ บ่คือสิบ่มีปัญญาดอก <laughs> บาดนี้ พอมีลูกแล้วมันก็เลยยากหม้องหนึ่งคือว่าคันมีลูกรายจ่ายเราหลายขึ้น รายจ่ายเราเพิ่มก็เลยบ่ได้ส่งมีก็ตอนนั้นก็คันมีก็ได้ส่งคันบ่มีก็บ่ได้ส่งให้เพิ่นจั่งซี้นะแต่ว่า พอมีการมีงานแล้วแม่บ้านก็ส่งของแม่บ้านเองนี่ล่ะ ให้ถามว่าบอกเลาบ่บ่ได้บอก <laughs> สิบอกให้อย่างหนึ่งนะคะ แม่นอยู่ผัวเมียลางคนเขาเว้ากันได้ทุกเรื่อง แต่บางครอบครัวก็เว้ากันทุกเรื่องบ่ได้แฮ่งเรื่องเงินเงินทองทองนี่แฮ่งเว้ากันยากนะคะ เงินทองนี่บ่ออกไผเข้าไผนะสิบอกให้ ที่เหตุผลหนึ่งที่ฝรั่งเขาเข้าใจเรายาก เพราะว่าเขาบ่เคย ส่งเงินให้พ่อให้แม่เขากิน วัฒนธรรมเขาอยู่นี่ คือใหญ่มาหากินไผหากินมัน นี่คือวัฒนธรรมของเขาอยู่นี่ สิเขาไปเข้าใจวัฒนธรรมเราทุกอย่างว่า เออเราต้องดูแลส่งเสียพ่อแม่ ให้เขาก็สิเข้าใจอยู่อันเข้าใจก็เข้าใจอยู่แต่สิให้เข้าใจทุกอย่างทุกเรื่องมันก็เข้าใจยาก มันก็ยังบ่มีขนาดว่าพ่อบ้านเข้าใจแม่บ้าน แต่ว่าลางอย่าง เลาก็ยังบ่เข้าใจ ถึงสิเข้าใจคำว่าเข้าใจก็หมายความว่ามันก็ผิดใจกันจักหน่อยจั่งซี้นะกว่าสิลงรอยกว่าสิรู้เรื่องกว่าสินี่จั่งซี้นะมันก็เป็น ลางคนก็มาถามขอเรื่องจั่งซี้ลางเทื่อแม่บ้านก็ให้ ความคิดเห็น สิว่าจั่งใดขอคำแนะนำบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนมันต้องคุยกันเอา บ้านนี้แม่บ้านเคยเห็นอยู่นี่พี่อยู่นี่เพิ่นแฮ่งอยู่มาเป็น20กว่าปี สิส่งเงินเมือบ้านก็ยังบ่ได้บอกแฟนจักความนะคะ บอกบ่ได้บอกแล้วผิดกัน มันเป็นจั่งซั้นฝรั่งคือฝรั่ง สิว่าเขาเข้าใจอันคนที่เข้าใจเนี่ยก็ดีไปประเสริฐไป แต่ว่าคัน ลางเทื่อเราก็บ่อยากให้เขามองคือว่าคือเรานี่ล่ะลางเทื่อก็บ่อยากมองบ่อยากให้ว่ามองว่าเรามีแต่อยากได้อยากเอาแต่จากเขาหลายจั่งซี้นะลางเทื่อเราก็อยาก แสดงอันว่าอั่น คือเขาว่าเขาเคยเว้าใส่นะว่าซุมฝรั่งเว้าใส่ว่าแต่งงานกับแม่หญิงไทยผู้หนึ่งนี่ ส่ำได้แต่งเบิดครอบครัวอยู่เมืองไทยจั่งซี้นะ ที่เขาเว้าเขาหยัง อันนี้คือเว้าเป็น แชร์ประสบการณ์สู่ฟังซื่อๆนะคะ ในเรื่องจั่งซี้มันเป็นเรื่อง ที่ละเอียดอ่อนเป็นเรื่อง สองวัฒนธรรมสิมาพ้อกันผู้ละครึ่ง แต่ว่าเราก็สอนเขาเจ้าอยู่แล้วว่า เรามาเป็นคนไทยพ่อแม่เราเฒ่ามามันก็ต้องดูแลพอใดเอาเงินใส่มือเพิ่นได้ก็ให้จั่งซี้นะบ่แม่นว่าให้จนเบิดมีดอกให้ก็ส่ำเราให้ได้จั่งซี้นะช่วยเหลือส่ำใดได้เราก็ช่วยเหลือ แต่ว่า สิให้เผื่อ ไปฮอดพี่ฮอดน้องฮอด คำว่าพี่น้อง คำของแม่บ้านนี่แม่บ้านหมายถึง พี่ป้าน้าอาไปจั่งซั้นพู้นเดะ แต่ว่าคำว่าส่ำพ่อส่ำแม่นี่แม่บ้านให้ได้อั่นช่วยเหลือได้อยู่ แต่ว่าคันส่ำสิเกินไปกว่านั้น แม่บ้านบ่มีให้แม่บ้านให้บ่ได้สิว่าหยังติ ตั้งแต่ใหญ่มาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นี่ แม่บ้านก็บ่เคยได้เงินจากผู้ใดฟรีจักเทื่อแหมนอกจากพ่อกับแม่ ที่เลาหาเงินแล้วก็ส่งให้เราแม่บ้านบ่เคยบ่มีไผเอามาเงินมาให้แม่บ้านใช้ซื่อๆบ่เคยมีสิให้แม่บ้านคิดว่า ผู้ใดเพิ่นเว้าว่าหยังว่าได้ดีแล้วบ่เหลียวเบิ่งพี่เบิ่งน้อง จักสิให้ว่าจั่งใดนะคำนี้ถ้ามีคันมีลางคนมาเว้าใส่หูนะเพราะว่า สิว่าจั่งใดล่ะยามพ่อแม่ ของพ่อแม่บ้านเดือดร้อน มีไผยื่นมือเข้ามาผู้ใดที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนั่นแล้วแม่บ้านสิจำจนตายลึกคิดพ้อคิดหาตลอด มีหยังก็ถามข่าวก็อยากให้คันมีใดๆดีๆก็อยากให้คิดพ้อเพิ่นอยู่จั่งซั้น แต่ว่าคัน พ่อแม่เราบ่มีสิกิน มีไผเอามาให้บ่คันผู้ใดเอามาให้น่ะผู้นั้นล่ะนี่มีบุญคุณต่อเราหลาย ตามที่แม่บ้านคิดตามที่แม่บ้านรู้สึกนะ เพราะว่าตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่แม่บ้านก็บ่เคย บ่มีไผเอาเงินให้ใช้ว่าซั้นเถาะนอกจากพ่อกับแม่บ่มีไผมา ให้ว่าจั่งใดล่ะ <laughs> ก็เลยบ่นี่แต่ว่าคนที่คิดถึงบ่เซาคือตากับยายแม่บ้านก็คิดพ้อคิดหยังของเพิ่นอยู่จั่งซั้นเพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่ พ่อแม่เราจั่งซี้นะแต่ว่าเพิ่นก็ยังเพิ่นก็ บ่เพิ่นก็เบิดแล้วเบิดบุญเบิดหยังไปแล้วจั่งซี้นะก็บ่ได้ อันนี้มันก็เบิดไปแล้วจั่งซี้นะ บ่ได้เว้าถึงความว่าใจดำใจหยังนะแต่ว่า อันฮักอยู่แต่ว่ามันก็ต้องมีขอบเขตในการอันนี้คือกันเพราะว่า เราก็อยู่นี่ คิดพ้อมาอยู่ใหม่ใหม่จั่งซี้เนาะโอ๊ยมีแต่ผู้เว้าใส่เว้านี่ว่าโอ้อยู่คือสิแบบว่าเราว่าเรารวย <laughs> ค่านิยมของคนไทยว่าคันได้ผัวฝรั่งนี่รวย เพราะว่าเห็นเขาไปเราซื้อนั่นซื้อนี่สู่กินเป็นหยังติ มีพี่น้องบ่ซื้อสู่ฝรั่งกินน่ะ <laughs> ก็บ่มีก็มีแต่เราเราก็เลยต้องได้จกแม่นบ่ล่ะบ่มีว่าโอ้มื้อนี้เลี้ยงเด้อจั่งซั้นซี้บ่มีค่ะบ่มีบ่ทันได้เห็น มีเห็นมีน้องเขยผู้ที่นี่คือเราก็เคยเห็นครั้งแรก ที่กลับไปเที่ยวว่างหั้น น้องเขยที่น้องสาวแต่งงานนำน่ะ นี่ละเราก็เคยเห็นสปิริตที่เขาว่า มื้อนี้เขาเลี้ยง ข้าว มีความรู้สึกบ่ได้ว่าอยากกินเงินเขานะแต่มีความรู้สึกว่า เขาแฟร์ เขาแฟร์กับเราบ่แม่นว่ามีแต่เขาอยากได้อยากอิหยังจากเราอย่างเดียวจั่งซี้นะนี่มันมีความรู้สึกลางเทื่อก็ถามอยากฝากซื่อๆดอกว่าคำว่าลางเทื่อพี่น้องถามว่าโอ้เมื่อยบ่ล่ะไปอยู่พู้นเป็นจั่งใดอยู่ดีสำบายอันนี้ ถามส่ำนี้ก็ดีใจแล้วบ่ได้ว่าเอาหยังมาใส่มือใส่หยังให้ดอกบ่อยากได้ แต่แค่ว่าคันคิดพ้อกันแนวจั่งซี้คิดพ้อจั่งซี้นี่ เป็นตาดีใจเป็นตาคิดฮอดอยู่บัดหน้าก็มีหยังก็เป็นตาอยากเอาไปฝากอยู่ <laughs> บ่แม่นหยังนะคะ ลางเทื่อมันก็เป็นอาการมีแต่ว่าเฮามีจั่งซี้นะ คันผู้ใดแต่งงานกับฝรั่งแล้วมีแต่มีเงิน บ่มาเบิ่งดอกว่าเฮาอยู่ ฝรั่งก็คนคือกัน เขาก็ทำงานหาเงินคือกัน จั่งเฮามาอยู่นี่เฮาก็ทำงานหาเงินคือกัน กว่าสิมีกลับไปบ้าน คือเว้าสู่ฟังว่ากลับไปก็ไปซื้อนั่นซื้อนี่ เพราะว่าเฮาหาอยู่เบิดปีอยู่นี่ เงินมันมีค่าซื่อๆนะคะ คันส่ำคือว่าส่ำอยู่เมืองไทยก็คือส่ำหาเงินกินเงินเดือนซื่อๆจั่งซี้ แต่แค่ว่าเงินมันมีค่า เทียบกับเงินไทยมันเลยก็ยังมีค่าหลาย เว้าไปฮอดไกลแล้ว <laughs> จักได้ประโยชน์บ่ แต่ก็แค่ว่าก็อันนี้ที่ว่าเรื่องส่งเงินส่งทองกลับเมืองไทย มันก็เป็นแต่ละบ้านแต่ละคน แต่ละเรือนแต่ละหลังมันบ่คือกัน ลางเรือนก็เว้ากันรู้เรื่องก็เว้ากันง่าย คันเขาเจ้าบ่ได้เดือดร้อนในอยู่นี่ แต่ว่าคันลางบ้านลางหลังอยู่นี่ก็กินบ่พอเพียงแล้วยังสิได้ไปส่งไปให้ทางหลัง ทุกยามทุกบาททุกสตางค์อีก มันก็เดือดร้อน มันก็ต้องทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ คันแฟนเฮาก็บ่ได้ว่ารวยหยังกะด้อ ก็ทำงานหาเงินกันธรรมดาจั่งซี้นะ เว้าเรื่องถึงพ่อบ้านแม่บ้านที่แม่บ้านส่งให้ได้นี่ แม่บ้านหาเงินของแม่บ้านเองนะ บ่ได้ขอลาวส่งเมือบ้านจั่งซี้นะ หาได้ เฮาอยากส่งได้ส่งหลายก็แล้วแต่เฮา เฮามีเฮาก็ส่งให้ ก็บอกอดเอาเด้อแม่ อาทิตย์เดือนนี้จั่งซั้นสิส่งให้ได้ส่ำ เงินค่ามันลงนะคะ แต่กี้นั่น ส่งให้ 100 100 ปอนด์ได้ 7,000 กว่าบาท คันอยากได้เงินหมื่นก็บ่ถึง 150 จ้อย บ่ถึงอันนี้จ้อย คันเงินหมื่น เงินหมื่น 20,000 ก็บ่ได้นี่ เดี๋ยวนี้ 200 ปอนด์ยังบ่ถึง แม่นบ่ 200 ปอนด์ยังบ่ถึงหมื่น แต่กี้ 200 ปอนด์เป็นเงินเป็นตั้งหลาย มันส่งให้ได้ แต่บัดนี้สิให้มาส่งให้ได้ส่ำเก่า คือว่าเดือนละหมื่น มันก็ส่งให้บ่ได้ เพราะว่าแต่กี้เงิน 100 กว่าปอนด์ 100 กว่า 120 130 มันเป็นเงินสิหมื่นแล้ว อันนี้มันบ่ถึงหมื่นอยู่ 200 บัดเงินเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ได้ส่ำเก่าแหม จั่งซี้นะคะ คือเว้าแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ให้เป็นข้อคิดซื่อๆ ในการที่ว่าเฮาหาเงินหาทองใช้อยู่นี่จั่งซี้นะ บ่มีไผเข้ามานี่แล้วเขาลืมกำพืดลืมครอบครัวเจ้าของดอกค่ะ เขาคิดพ้อเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าลางเทื่อคันให้แล้วบ่อิ่มจักเทื่อ มันเดือดร้อนอยู่นี่บ่เซา มันก็ใจออกใจล้า แบบว่ามันเมื่อย แต่ว่าคันก็บ่ได้ว่านี่ดอก ก็เต็มใจส่ง ก็เต็มใจให้อยู่แล้วจั่งซี้นะ บ่ได้มี บ่ได้อิหยังดอกค่ะ อันนี้คือเว้าทั่วๆ ไปฟังซื่อๆ ว่าชีวิต แชร์ประสบการณ์ผู้หญิงไทยอยู่นี่ทำงานหาเงินส่งเมือบ้าน มันดีใจคือหยังเดะ คันกลับไปแล้วมีคนคิดพ้อคิดฮอด มีคนจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ ก็นั่นก็เลยแบบ สำหรับตัวแม่บ้านเองนะ คันผู้ใด ก็บ่แม่นว่าลืมพี่ลืมน้องลืมหยังดอกค่ะ ก็บ่ได้ลืมบ่ได้หยัง แต่แค่ว่าลางเทื่อ มันเว้าไปคนละภาษาจั่งซี้นะ ลางเทื่อมันก็เว้ากันยาก ว่าลางเทื่อผู้ใดว่า เจ้ามีหยังเจ้าก็บ่ได้เว้าสู่หมู่เขาฟัง ก็จักสิเว้าเฮ็ดหยัง มันเรื่อง เว้าออกมาแล้วซ่อยได้ก็อยากเว้าอยู่ คันเว้าแล้วก็ซ่อยหยังบ่ได้ แฮ่งเรื่องเงินเรื่องทองแฮ่งตกไกล อย่าไปเว้าเลย เขาแฮ่งย้านแต่ยืมเงิน <laughs> คนเฮาบัดมีก็มีนะ บาดบ่มีก็บ่มีนะคะ บาดทุกข์บาดยาก บ่แม่นว่าสามีบ่มีดอก เฮานี่ล่ะบ่มี สิส่งไปให้พ่อให้แม่เฮา เพราะว่าเฮาบ่อยากไปรบกวนเขา คันรบกวนแล้วมันก็สิเป็นเรื่องเป็นทะเลาะกัน อยู่นี่ก็บ่มีความสุขอีก ก็เป็นทุกข์เป็นหยังอีก หลายเรื่องค่ะ แฮ่งมาอยู่ไกลบ้านแล้ว มันต้องเข้มต้องแข็ง มันต้องคิดของเฮาเองนี่ล่ะ เอาคุยกันไป จ่มกันไปซื่อนะคะ เพราะว่าเห็นมีหลายคอมเมนต์หลายเรื่องที่เห็นเขาเว้ากันมาจั่งซี้นะ มันก็เป็นเรื่องโลกแตกคือว่านั่นล่ะ แต่ว่าหามาก็ใช้ไปคือว่านั่นล่ะ <laughs> แม่บ้านคิดส่ำนี้ หามาก็ใช้ไป ชีวิตสั้นนัก จงเอนจอยชีวิตทุกวินาทีที่เฮามีเท่านั้นล่ะ มีความสุขตอบแทนบุญคุณได้ก็ตอบแทน ส่ำมีน้อยมีหลายก็ส่ำให้ใช้พออยู่พอกินมีความสุขนำกัน พอกลับไปได้ไปเห็นหน้าซุปีก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ บ่มีหยังหลายดอก ก็เท่านั้นล่ะ ชีวิตมันมีเท่านี้ล่ะ บ่ได้มีหยังหลายดอก เอารักษาสุขภาพนะคะ บ่นไปคุยไปทำงานบ้านไป <laughs> พ้อกันใหม่นะคะ เพราะว่าเว้าเรื่องถามเรื่องส่งเงินส่งหยังเมือบ้านนี่คุยกัน อันนี้เรื่องนี้มันต้องคุยกันเองค่ะ แค่ว่ามาแชร์ประสบการณ์ว่าแม่บ้านเป็นจั่งใด คิดจั่งใด เคยพ้อจั่งใดบ่ จั่งซี้เท่านั้นล่ะค่ะ บ่มีหยังหลายดอก แต่สิให้ไปแนะนำผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดจั่งซั้นซี้ มันแนะนำมันบ่ได้ดอกค่ะ มันเว้าได้แค่ว่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะคุยกัน สิเอาครอบครัวผู้อื่นมาเปรียบกับครอบครัวเจ้าของก็บ่ได้ เพราะว่าส่ำหาเรื่องร้อนมาใส่เฮือนเจ้าของ มันก็ต้องทำใจ ในนั้นก็ต้องว่า right อันนั้นต้องคิดของตัวเจ้าของเองล่ะค่ะ ในเมื่อเขาเฮ็ดจั่ง ในเมื่อเขาแสดงปฏิกิริยาแบบว่า เขาบ่อยากรับผิดชอบ เขาบ่อยากส่งเงินให้ลูกเฮา ที่เฮา สมมุติว่าคันเฮามีลูกอยู่เมืองไทย เขาบ่อยากส่งเงินส่งหยังให้ลูกเฮาจั่งซี้ อันนั้นตัวเจ้าของเองต้องคิดแล้วล่ะค่ะว่าสิจัดการจั่งใดกับชีวิตเจ้าของ สิเฮ็ดจั่งใดกับเขา สิเฮ็ดจั่งใดสิเดินหน้าต่อไป หรือสิเซา หรือสิสู้จนถึงที่สุด ประมาณว่าบ่เป็นหยัง อดเอาเด้อลูก เดี๋ยวให้แม่มาก่อน มาเฮ็ดงานก่อน อดเอาจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็ขึ้นในกรณีอีก ลางคนมีลูกน้อยมา แต่ว่ามีลูกน้อยอยู่เมืองไทยอีก มามีลูกน้อยมาอยู่นี่ก็เฮ็ดงานบ่ได้ดอกค่ะ ส่ำว่าสิมาส่งเอาลูกเข้าเนอร์เซอรี่แล้วไปเฮ็ดงานน่ะ อย่าเว้าเลย คันเฮาบ่มีเงินเดือนหลาย เงินไปเฮ็ดงานแต่ชั่วโมงนั้นบ่ได้หลายอีหลีนั่น อย่าเว้าเลย เฮ็ดเมื่อยเจ้าของซื่อๆ เพราะว่าอยู่นี่ฝรั่งส่วนมาก คันลูกเขาบ่ใหญ่ เขาบ่กลับไปเฮ็ดงาน คำว่าลูกใหญ่หมายถึงว่าลูกบ่ได้เข้าโรงเรียน ส่วนมากเขาก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน เพราะว่าค่าเนอร์เซอรี่อยู่นี่มันแพง ตามที่เคยเว้าสู่ฟังอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเว้าเป็นข้อคิดซื่อๆดอกค่ะ เว้าสู่ฟัง ลางคนเพิ่นก็อาจสิมีทางออกของเพิ่น เพิ่นอาจสิมีพี่มีน้องเลี้ยงซ่อยอยู่นี่หรือจั่งใดก็ อันนี้คือเรื่องของแต่ละคนไปนะคะ อันนี้เว้าเป็นยกตัวอย่างเว้าสู่กันฟังซื่อๆดอก เอา ค่อยพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ